ารวัดประชารัฐสร้างสุขขึ้นมา บางคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะโครงการนี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองไหม เพราะชื่อมันคล้ายๆเหมือนพรรคพลังประชารัฐ ในความเป็นจริงแล้วโครงการนี้ไม่ใช่มีความเกี่ยวข้องในพรรคใดๆเลยนะเป็นโครงการที่มุ่งเน้นในการพัฒนาวัดประชาชนแล้วก็รัฐราชการเป็นต้น จึงทำให้โครงการนี้เกิดขึ้น เมื่อโครงการเกิดขึ้นนี้ก็ได้ไปขอความเห็นชอบนะของมหาเถรสมาคมว่าให้มีการจัดทำโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเกิดขึ้นมา จึงได้ ในสมัยที่อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ท่านก็ได้มีการสั่งการไปที่ท้องถิ่นจังหวัด ต้องบอกก่อนนะครับว่าโครงการนี้เป็นของราชการ นะได้สั่งการไปที่ท้องถิ่นจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัดก็สั่งการมาที่ท้องถิ่นอำเภอว่า ให้อบต.หรือเทศบาล นะไปจับคู่กับองค์กร นะก็คือวัด2ศาสนสถาน สมมติก็คือ1อบต.ต้องมี2ศาสนสถานที่เป็นองค์กรวัดในการพัฒนาโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เหมือนที่ทุกท่านที่อบต.แต่ละพื้นที่ไปทำกิจกรรม Big Cleaning Day นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เป็นโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข จนกระทั่งเมื่อ ทางอบต.เทศบาลได้ไปจับคู่ วัดบางวัดก็สงสัยว่า วัดของตัวเองเนี่ยไปจับคู่ตอนไหน นะไปจับอย่างไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะครับ จริงๆหลวงพ่อไม่รู้หรอกครับ บางทีเทศบาลอบต.เขาก็วัดไหนอยู่ใกล้อบต.เขาก็เอาวัดนั้นเนี่ยเป็นวัดจับคู่ จนมากระทั่งในการพัฒนาเนี่ยมันก็เริ่มไม่มีประสิทธิภาพ คือทำเฉยๆไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีระเบียบ ไม่มีแบบแผน ไม่มีตัวชี้วัดในการพัฒนาว่าจะทำยังไงต่อนะก็ทำเพียงแค่อย่างเดียวคือ Big Cleaning Day อย่างเดียวคือทำความสะอาดอย่างเดียว จนกระทั่งเมื่อปี 2565 ก็ได้มา ยกระดับนะโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขโดยประธานอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประจำหนเหนือในสมัยของพระเดชพระคุณพระเทพเวที ปัจจุบันเป็นพระธรรม นะท่านก็ได้มีการมุ่งเน้นก็คือให้วัดทุกวัด ของหนเหนือก็คือตั้งแต่ไล่ตั้งแต่นครสวรรค์ไปถึงเชียงราย 16 จังหวัด นะว่าการขับเคลื่อนโครงการเนี่ยจะต้องขับเคลื่อน ให้ได้ตามระยะแผน 5 ปี ก็คือเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 จนถึงพ.ศ. 2569 ซึ่งในแต่ละปีนั้นเนี่ยจะต้องขับเคลื่อนอย่างน้อยปีละ 20% ใน 100% ของจำนวนวัด ของจังหวัด อย่างเช่นนครสวรรค์เราเนี่ยมีทั้งหมด 800 นะครับ 810 วัดนะครับเฉพาะมหานิกายไม่รวมธรรมยุตนะครับถ้ารวมธรรมยุตก็เกือบประมาณ830 วัด นะครับซึ่งใน830 วัดเนี่ยจะต้องขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขให้อยู่ในกรอบระยะแผน5 ปีก็คือปี 65 จนถึงปี 69 นะครับปี 65 เนี่ยมุ่งเน้นไปที่วัดเจ้าคณะภาค วัดรองเจ้าคณะภาควัดเจ้าคณะจังหวัดวัดรองเจ้าคณะจังหวัดวัดเจ้าคณะอำเภอ วัดรองเจ้าคณะอำเภอและวัดเจ้าคณะตำบล นี่ก็เป็นการพัฒนาในปี 65 ปี 66 ปี 67 ก็พัฒนาเป็นวัดลาดทั่วไปก็คือวัดทั่วไปที่ไม่มีตำแหน่งเจ้าคณะผู้ปกครองนะครับซึ่งในปี 66 เนี่ยวัดที่เป็นต้นแบบของอำเภอลาดยาวก็คือวัดหนองกระดูกเนื้อนะครับวัดหนองกระดูกเนื้อเป็นวัดต้นแบบในระดับหนเหนือนะครับซึ่งเป็นอันดับ2ในความเป็นจริงเนี่ยวัดหนองกระดูกเนื้อเนี่ยนะถ้าพูดง่ายๆถ้าเรา ประเมินตามเกณฑ์นะครับตามจริงๆเลยก็คือวัดหนองกระดูกเนื้อได้ที่1นะครับแต่เนื่องด้วยนะ วัดในหลายวัดนั้นก็เป็นวัดแหล่งท่องเที่ยวนะครับนะมีสัปปายะในส่วนนั้นนะครับเราก็จะแพ้ในส่วนของวัดที่เป็นท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่นะครับในส่วนนั้นปี 67 นะครับปี 67 วัดที่เป็นต้นแบบก็คือวัดศรีไกรลาศนะครับเป็นต้นแบบระดับจังหวัดนะครับถ้าอยู่ในระดับภาคเนี่ยก็อยู่ในอันดับ2ของการประเมินผลนะครับส่วนปี 68 นั้นนะครับเรายังไม่รู้ว่าเป็นวัดอะไรนะครับใน 16 วัดของปีงบประมาณ 68 นะครับการขับเคลื่อนโครงการเนี่ยเราขับเคลื่อนเป็นปีงบประมาณนะครับซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่ ในปีงบประมาณ 68 เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ไปสิ้นสุดในปีงบประมาณก็คือวันที่ 30